ดีไซน์ทีวี
โน่นดีไซน์ร้านอยู่ตรงโน้นค่ะไปซื้อกันเฮ้ยพี่เกลลี่มาพอดีเลยทุกคนเจอกันแล้วโห นี่คิดถึงกันมากนะไม่ได้เจอกันนาน 5-6 วันเลยนะทุกคนไปดีไซน์ไปส่งแม่ซื้อหน่อยตรงนั้นค่ะถังหูลู่ค่ะพี่เกลกินไหมถังหูลู่นี่แม่กุ้งจะกินนะเพราะว่าแม่กุ้งชอบกินนะทุกคนเสียงเพลงอาจจะดังนะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ใกล้เวทีนะเอา2ไม้ค่ะว้าวดูน่ากินมากน่ากินมากเลยนี่ เอา2ไม้ ได้แล้วไป นู่น น้องธันวาก็มานะทุกคนพ่อแบงค์แม่เกดนะนี่เราอยู่หน้าร้านแม่หนึ่งนะปะ อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็เจอกันกับพี่เกลลี่แล้วนะคะไปตอนนี้เราก็จะไปเดินดูงานกันอีกรอบนึงนะคะเมื่อกี้ดีไซน์บอกว่าดีไซน์เห็นวุ้นหลอดนะไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันนะคะทุกคนไปดีไซน์จะซื้อใช่ไหมคะร้านอยู่ตรงไหนคะ ร้านนี้ใช่ไหมไปดูกันนะทุกคนเมื่อกี้เจอแล้วดีไซน์ไม่ได้ซื้อนะไปดูกัน เยลลี่ผลไม้เข็มฉีดยากดตูดแล้วดูดปาก โอ้โห มีกี่สีเอ่ยดูดิ1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหมลูก อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่อันนั้นเย็นกว่าครับ
อ๋ออันนี้จะเย็นกว่าเอาแบบนี้เอาในนี้ไหมลูกมันจะเย็นกว่า น่ามันมีรสบอกอะลูกสีม่วงรสองุ่นสีฟ้าบลูฮาวายสีเหลืองสับปะรดสีเขียวแอปเปิ้ลสีส้มอะไรเอ่ย
สีส้มรสส้มครับผม
สีส้มรสส้มสีดำโคล่าแล้วก็อันนี้รสอะไร อันนี้รสอะไรคะ
รสส้มครับ
อ๋อรสส้ม อ๋อมีส้มมีสับปะรดหนูเลือกเลยเลือกรสที่หนูกินนะลูก อันนี้ดีไซน์เลือกได้แล้วทั้งหมด5อันนะคะทุกคน5แถม1ว้าวไปเดี๋ยวไปกินกัน อันนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้ดีไซน์ก็ซื้อวุ้นหลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ได้แล้วนะแล้วตอนนี้นะเราก็จะมากินหมูกระทะกันนะคะทุกคนโอ้โหเป็นการกินหมูกระทะในงานครั้งแรกของเราเลยนะไปนี่หมูกระทะชุดละ39 บาทหาที่นั่งกันค่ะไป
ขอน้ำหน่อย
ว้าวนี่มีชุดเล็กชุดกลางชุดรวมมิตร มีหลายแบบอ่ะเอาแบบไหนดีอันนี้นะคะทุกคนระหว่างที่เรารอหมูกระทะนะดีไซน์ก็จะกินวุ้นหลอดที่ไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะไหนขอดูหน่อยค่ะมีกี่อันคะ6 อันไหนมีรสอะไรบ้างเอ่ยหนูเลือกรสอะไรบ้างไหนแม่ขอดูหน่อย มีรสอะไรบ้างนี่รสอะไรคะ
มีรสโคลาบลูฮาวายแล้วก็องุ่น
อ๋ออ่ะกินเลยพี่เกลกินไหมคะ พี่เกลกินไหมคะพี่เกลกินวุ้นหลอดไหมคะ หรอเขาบอกว่ากดตูดดูดปาก <laughs> กดตูดดูดเข้าปากใช่ไหมได้ไหม ไหนชิมดิ <laughs> พี่เกลดูดให้ เออพี่เกลบ้าบ้า พี่เกลกดให้ อร่อยไหมลูก ทีกดทีละครึ่งสี่เหรียญกดหมดเลย พี่เกลไม่กินเหรอ เคยกินแล้วเหรอ อ๋อแต่ไม่อยากกินใช่ไหม
หนูเคยเห็นน้องบอกว่าน้องกินแบบว่า คิว
<laughs> ถามดีไซน์ก่อนดีไซน์เป็นไงแหวะไหม <laughs>
ไม่เดี๋ยวซื้อให้
อร่อยไหม ไม่น่าเลยพลาดแล้วใช่ไหมอันละ10 บาทเลยนะทุกคนเนี่ยวุ้นหลอดเนี่ย หลอดละ10 บาท5 แถม 1 <laughs> อ่ะชิมให้ครบทุกรสก่อนมันอาจจะมีรสไหนที่อร่อย
มันเป็นยังไงลองชิม ขอชิม อันนี้อ่ะ
อ่ะชิมเลยเมื่อกี้ชิมรสอะไรไปแล้ว บูฮาวายก็ไม่โอเคอ่ะชิมดิ เป็นไงโคล่าโคล่า <laughs> มันเป็นยังไงวะ ไม่อร่อยสักรสเลยเหรอ <laughs> อ่ะมากินหมูกระทะกันงั้นอะไหนคะหมูกระทะเรามาแล้วนะคะทุกคนอันไหนชุด39คะแม่เกด
นี่ค่ะ39 บาทแท้
นี่โอ้โหหมูกระทะชุด39 บาทนะทุกคนแล้วก็อันนี้เนาะ อันนี้เป็นชุดกลาง99 บาทเราสั่งมา2ชุดนะคะทุกคนโอ้โหมา ทานกันเลยทุกคนตอนนี้นะเตาเราก็ร้อนแล้วนะอะเดี๋ยวเกลลี่กับดีไซน์จะช่วยกันใส่หมูนะคะทุกคนมาดูกันว่าหมูกระทะชุดละ39 บาทจะเป็นยังไงนะจะถูกใจดีไซน์กับเกลลี่หรือเปล่านะคะทุกคน ระวังร้อนด้วยนะ
ใส่นะภาวะใส่ไม่ได้นะคะ จะร้อนนะคะ
ดีไซน์ร้อนไหม ระวังระวังระวัง ว้าวนี่นะทุกคนตอนนี้หมูเราเริ่มสุกแล้วเอ้า
อุ้ย
อู้ ร้อนเหรอระวังระวังระวังโอ้โหเป็นไงคะพี่เกลลี่อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ไอ้ยะดีไซน์อร่อยไหมคะไอ้ยะโอ้ดีเลยค่ะแม่เกดต่อไปนี้ไม่ต้องพาไปกินร้านแพงแล้วนะคะหมูกระทะ39 บาทถูกใจดีไซน์กับเกลลี่นะคะทุกคน ทีนี้ไปกินหมูกระทะตามงานนะตามงานวัด
ไม่เอาไปกินอีหมี่ค่ะ
<laughs> อันนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้นะเราไปกินหมูกระทะกันมานะตอนนี้ดีไซน์กับเกลลี่ก็จะมาตักปลากันนะคะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้เขาสองคนจะตักได้กี่ตัวนะทุกคนอ่ะ นี่นั่งแล้วนะดีไซน์มีประสบการณ์การตักแล้วนะวันนี้ดีไซน์จะมาสอนพี่เกลตักนะทุกคนมารอดูกันนะว่าจะตักได้กี่ตัวนะ โอเคย้ายมาตรงนี้มีปลาเยอะหน่อยนะแต่ปลาตัวใหญ่มากนะทุกคนน่าจะเป็นปลาทองอะลองดูว่าจะได้ไหมนะปลาตัวใหญ่มันก็จะตักยากนะเพราะว่ากระดาษมันจะขาดนะ ไม่ใช่แบบนั้นพี่เกลไม่ใช่แบบนั้น <laughs> ไปค่อยๆใจเย็น
มันหนีเก่ง
นั่นหน้านั่นหน้าปลาหางนกยูง นั่นน่ะ เนี่ย สองตัวนั่นน่ะ
โอ้ ไปไหวกัน
<laughs> พี่เกลขาดไปหนึ่งไม้แล้วนะทุกคน ยังไม่ได้สักตัวเลย นั่น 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 มันหนี ปลาหนี อ้าว ขาดอีกคนหนึ่งแล้ว โอ้โห นี่นะทุกคน ตอนนี้เหลือไม้สุดท้ายตรงดีไซน์นะ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะทุกคน เมื่อกี้พี่เกลลี่เอามาให้แม่กุ้งตักก็ตักไม่ได้นะ คือแบบปลามันฉลาดแล้วนะทุกคน ปลามันว่ายหนีนะ มันไม่ง่ายเหมือนวันแรกๆแล้วนะ อ่ะ มาลุ้นไม้สุดท้ายของดีไซน์กันว่าจะตักได้หรือเปล่า เรียบร้อยทุกคน ขาด <laughs> ไม่ได้สักตัวเลยทุกคน รอบนี้หมดแล้ว โอ้โห นี่นะคะทุกคน หลังจากที่เมื่อกี้นะ เราไปตักปลามากันนะทุกคน หกไม้ 50 บาท ไม่ได้สักตัวเลยนะ มาตอนนี้เขาก็จะมาเล่นโยนบอลลงหลุมกันอีกแล้วนะคะทุกคน อ่ะ พี่เกลลี่โยนไปแล้ว ได้ไหม เอ้ย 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 อุ้ย เกือบเข้า อ่ะ ดีไซน์ ดีไซน์ลูกอม เล็ก ใหญ่ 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 อ้า ไป ได้ลูกอมกับเล็กนะ ของดีไซน์นะ <laughs> หมดไปอีกแล้ว 50 บาททุกคน โอ้โห แล้วตอนนี้ก็คนเยอะมากแล้วนะทุกคน ดู เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ เพราะว่าคนเยอะมากนะ โอ้โห นี่นะทุกคน ดูดีไซน์เลือกมา <laughs> 50 บาท ได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวกับลูกอมหนึ่งอัน ไป ไปต่อ อันนี้นะคะทุกคน ดีไซน์จะซื้อขนมสายไหมนะคะทุกคน อันนี้ค่ะ มันหวานมากนะทุกคน แม่กุ้งก็จะให้ดีไซน์กินนานๆครั้งนะคะ หลายๆงานนะ แม่กุ้งไม่ให้ดีไซน์ซื้อนะ อันนี้หลายงานละที่ไม่ให้ซื้อ งานนี้ก็ให้ซื้อครั้งหนึ่งเนาะ 20 บาท ไหนหนูเอาแบบไหนคะ มีแบบนี้กับแบบข้างบนค่ะลูก เลือกเลย บอกแม่ค้าเลยค่ะ โอเค ไปได้แล้ว นู่นพี่เกลไปนู่นแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว ไหนดูซิหาของกินนะ ซื้อกลับไปกินที่บ้านนะทุกคน ไป นี่นะทุกคน ตอนนี้ดีไซน์ก็มาซื้อเฟรนช์ฟรายนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ ไป บ๊ายบาย บ๊ายบายธันวา อันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็แยกย้ายจากพี่เกลลี่แล้วนะ เพราะว่าเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้คนเยอะมากนะ ไป สำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ